ใครที่เคยไปเที่ยวเมืองซีอานคงพลาดไม่ได้นะครับที่จะต้องไปดูกองทัพรูปปั้นทหารดินเผาของจินซีฮ่องเต้ซึ่งใครก็ตามที่เคยไปดูด้วยตาตัวเองมาแล้วคงจะเห็นตรงกันนะครับว่ารูปปั้นของทหารแต่ละนายมีรูปร่างหน้าตาไม่เหมือนกันเลยนะครับแล้วท่านผู้ชมสงสัยไหมครับว่าถ้าย้อนไปสมัย 2,000 กว่าปีที่แล้วรายละเอียดสีสันของรูปปั้นเหล่านี้จะเป็นยังไงวันนี้ครับจะพาท่านผู้ชมไปเจาะลึกภารกิจในการที่จะฟื้นฟูและก็บูรณะรูปปั้นทหารดินเผาเหล่านี้ที่เหมือนกับเป็นการฟื้นชีวิตขึ้นมาใหม่ติดตามพร้อมกันในช่วง China Perspective ครับ
ในครั้งแรกศีรษะของทหารดินเผาถูกครึ่งรูปด้วยแม่พิมพ์ที่มีขนาดต่างกัน แต่สิ่งที่ทำให้หุ่นทหารเหล่านี้ดูมีชีวิตก็คือช่างฝีมือที่เป็นผู้ปั้นรูปสวมใบหน้า สันจมูก คิ้ว และหนวดเคราของหุ่นแต่ละตัวให้แตกต่างกันออกไป ความแตกต่างเล็กน้อยเหล่านี้เองที่ทำให้กองทัพทหารดินเผามีใบหน้าที่เหมือนจริงราวกับ 1,000 คน 1,000 หน้า ย้อนกลับไปเมื่อ 51 ปีก่อน การขุดเจอเศษรูปปั้นดินเผาโดยบังเอิญของชาวนาขณะขุดสร้างบ่อน้ำที่บริเวณชานเมืองซีอานนั้น เป็นการเปิดฉากแห่งการค้นพบกองทหารดินเผาของสุสานจักรพรรดิฉินซีฮ่องเต้ที่ถูกฝังอยู่ใต้ดินมานานกว่า 2,200 ปี สร้างความตื่นตะลึงไปทั่วโลก ได้รับการยกย่องว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์อันดับ 8 ของโลก และหนึ่งในการค้นพบทางโบราณคดีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งศตวรรษที่ 20
ขณะนี้นะคะเย็นจือได้เดินทางมาถึงพิพิธภัณฑ์กองทัพทหารดินเผาของสุสานจักรพรรดิฉินซีฮ่องเต้ที่เมืองซีอานมณฑลสันซีค่ะจะนำพาคุณผู้ชมทุกท่านไปสัมผัสกับความยิ่งใหญ่อลังการรวมไปถึงเรื่องราวต่างๆที่น่าสนใจของที่นี่ค่ะ
กองทัพทหารดินเผาที่สุสานจักรพรรดิฉินซีฮ่องเต้นี้ได้รับการยกย่องให้เป็นสิ่งมหัศจรรย์อันดับ 8 ของโลก ด้วยขนาดมหึมาจำนวนมหาศาล งานฝีมือประณีตและดูมีชีวิตชีวา หุ่นทหารดินเผาขนาดเท่าคนจริงหลายพันตัว ถูกจัดเตรียมเป็นขบวนรบ แต่ละหุ่นมีใบหน้าที่ไม่ซ้ำกัน บรรจงด้วยรายละเอียดแม้กระทั่งทรงผมและลวดลายรองเท้ากองทัพทหารดินเผาไม่เพียงสะท้อนให้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ของกองทัพสมัยโบราณเท่านั้น แต่ยังสะท้อนถึงทักษะอันโดดเด่นของช่างฝีมือจีนเมื่อกว่า 2,000 ปีก่อนอีกด้วย
特别受大家喜欢就是跪射俑
啊，网红。
啊，你看他的表情是这种很自信、很勇敢这样的表情，所以他是具有当时秦人气质的一件陶俑。
รูปปั้นพลธนูคุกเข่านี้มีรายละเอียดที่ดูสมจริงมาก การซ้อนทับกันของแผ่นเกราะนั้น สอดคล้องกับกฎการเคลื่อนไหวของร่างกายมนุษย์อย่างแท้จริง ทรงผมถูกถ่ายทอดออกมาอย่างละเอียด ตั้งแต่เปียไปจนถึงมวยผม แม้แต่ทิศทางของที่คาดผมก็ยังเห็นได้ชัดเจน ความถี่ห่างของการเย็บพื้นรองเท้าก็แตกต่างกัน โดยบริเวณพื้นรองเท้าและส้นเท้าที่ต้องรับน้ำหนักจะถี่กว่าช่วงกลางฝ่าเท้า แสดงให้เห็นถึงความสมจริงอย่างมาก ในข้างแรกศีรษะของทหารดินเผาถูกครึ่งรูปด้วยแม่พิมพ์ที่มีขนาดต่างกัน แต่สิ่งที่ทำให้หุ่นทหารเหล่านี้ดูมีชีวิตก็คือ ช่างฝีมือที่เป็นผู้ปั้นรูปสวมใบหน้า สันจมูก คิ้ว และหนวดเคราของหุ่นแต่ละตัว ให้แตกต่างกันออกไป ความแตกต่างเล็กน้อยเหล่านี้เองที่ทำให้กองทัพทหารดินเผามีใบหน้าที่เหมือนจริง ราวกับ 1,000 คน 1,000 หน้า นอกจากนี้แล้ว ช่างฝีมือยังได้จารึกชื่อของพวกเขาลงบนผลงาน ซึ่งแสดงให้เห็นถึงทั้งทักษะเฉพาะบุคคลและความมุ่งมั่นทุ่มเทของพวกเขาด้วย
出土的时候，甚至当时把这个眼睛的瞳孔，有的连眼睫毛都给他画出来了。所以你跟他对视的时候，你觉得你在看他，他也在看你。
เม็ดสีสีม่วงจีนที่พบในนักรบดินเผา เป็นหนึ่งในสีสังเคราะห์ยุคแรกๆที่มนุษย์สร้างขึ้น เมื่อ 2,000 ปีก่อนช่างฝีมือสมัยราชวงศ์ฉิงก็ได้เชี่ยวชาญวิธีการผสมสีนี้แล้ว แสดงให้เห็นถึงความก้าวหน้าอย่างสูงของงานฝีมือในยุคสมัยนั้น
这个鹤你看有多漂亮哈！它这个羽毛呢是叠压的，你能看到几层是吧？而且就每一根羽毛来看，你要放大能看到一丝一丝的这个羽毛。
การบูรณะเครื่องสำริดรูปนกที่ล้ำค่ามีความซับซ้อนทีเดียว พื้นผิวที่เติมลงสีไว้เกิดเสื่อมสภาพจนกลายเป็นผงหลังจากฝังไว้เป็นเวลานาน และสีก็จะหลุดออกง่ายในช่วงการทำความสะอาด ดังนั้นช่างที่บูรณะจึงต้องทำความสะอาดสนิมควบคู่ไปกับการเสริมความแข็งแรงให้กับเครื่องสำริดเพื่อคงลวดลายขนนกอันวิจิตรไว้ ขณะเดียวกัน เนื่องจากการจัดกร่อนอย่างรุนแรงของแร่ธาตุทำให้ไม่สามารถเชื่อมต่อช่วงคอและขาของเครื่องสำริดรูปนกได้อีก ช่างบูรณะจึงต้องเสริมหมุดภายในและติดกาวเพื่อให้โครงสร้างมีความมั่นคง
尾部它是几层，就是与尾羽叠压在一起。那么它的尾羽的相互叠压的，就是它的里层也有彩绘，和表面看到的那种纹理是一样的。它的下面叠压这一层也有，那么就是它的空间又很小，5到6个毫米。那当时是怎么做到的？其实我们现在也在做这个问题。
เมื่อพูดถึงการอนุรักษ์โบราณวัตถุแล้วต้องบอกว่ามีความท้าทายอย่างหนึ่งก็คือต้องเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อมเป็นอย่างมากและหลังจากทหารดินเผาได้ถูกขุดค้นออกมาแล้วต้องเผชิญกับสองปัญหาใหญ่ๆก็คือการแตกแยกเป็นชิ้นส่วนของรูบันและการฟื้นฟูสีสันของรูบันค่ะวันนี้เย็นจะมีโอกาสได้เข้าไปชมห้องปฏิบัติการของการซ่อมแซมทหารดินเผาหรือเป็นที่เรียกกันว่าโรงพยาบาลของทหารดินเผาค่ะเพื่อไปเรียนถามผู้เชี่ยวชาญว่าพวกเขามีวิธีทางอะไรบ้างทำให้ทหารดินเผาเหล่านี้สามารถฟื้นชีวิตอีกครั้งได้ค่ะ
หุ่นทหารดินเผาที่เราเห็นในปัจจุบัน
这就是它的
ความจริงต้องที่ขุดพบมาใหม่ๆ
原始的出土文。
หุ่นทหารดินเผาจำนวนมากแตกออกเป็นชิ้นน้อยใหญ่ขนาดต่างกัน เศษซากเหล่านี้กระจัดกระจายทำให้ยากต่อการระบุว่า ส่วนใดของหุ่นทหารดินเผาเป็นของบุคคลใด นักโบราณคดีต้องถ่ายภาพ บันทึกข้อมูล แล้วนำชิ้นส่วนแต่ละชิ้นมาเปรียบเทียบรูปร่างและลวดลายอย่างละเอียด แล้วจึงประกอบกลับเข้าที่เพื่อดำเนินการศึกษาวิจัย
那么这些残破的痕迹，包括它上边，你看这个俑头，俑头的痕迹很明显，它内部的残片比较多，
是。
所以说修一件秦俑不是那么容易，我们要经过十几道工序，
十几道工序。
才能慢慢的把它拼接起来。表面进行。
เทคโนโลยีการสแกน3มิติสามารถบันทึกข้อมูลพื้นผิวของทหารดินเผาได้อย่างครบถ้วน หลังจากได้สแกนชิ้นส่วนแล้วจะมีการสร้างฐานข้อมูลเพื่อสร้างแบบจำลองดิจิทัลและการเปรียบเทียบ ซึ่งช่วยให้สามารถประกอบแบบเสมือนจริงได้ เทคโนโลยีนี้ได้กลายเป็นเครื่องมือสำคัญของการบูรณะโบราณวัตถุในปัจจุบัน
你从这儿能够看到，你看它的铠甲，从这儿，而且我还能够计算在单位面积内的铠甲的这个大小，包括它的尺寸，还有它的厚薄。
厚度啊。
你都知道了，看看我们的彩绘，秦俑
ทหารดินเผามีสีสันสดใสตอนที่ขุดออกมา แต่เมื่อเผชิญกับสภาพอากาศทำให้สีมักจะหลุดร่อนและลอก ยังมีกรณีเมื่อขนดินเผาพังทลาย สีที่ลงไว้ก็จะติดบนดิน ช่างที่บูรณะซ่อมแซมต้องเสริมความแข็งแรงให้กับร่องรอยสีที่ติดดินเหล่านี้ เพื่อรักษาร่องรอยสีจากเมื่อ 2,000 ปีก่อนเอาไว้
我们秦俑身上所有的病18种，
18种。
哦，其中你看表面有泥土附着物、凝结物、结晶盐，还有就是植物、动物、微生物，所有的我们一律要把它清出来。清出来之后，我们才能够下步进行粘接。
เสร็จขั้นตอนการบูรณะ ผู้เชี่ยวชาญจะจัดทำภาพวาดทหารดินเผาอย่างละเอียด พร้อมบันทึกทุกรอยแตกและความเสียหายทุกแห่ง ภาพวาดเหล่านี้เป็นไปตามมาตรฐานระดับชาติ โดยมีการทำเครื่องหมายระบุทุกจุดที่ชำรุดเสียหาย โดยวิธีนี้แม้ไม่ได้เห็นของจริง ก็สามารถเข้าใจสภาพความเสียหายได้อย่างชัดเจน และเป็นข้อมูลที่เชื่อถือได้สำหรับการบูรณะและการวิจัยต่อไป
就是一个小残片，它就是一本书。那么你读懂它，了解它，认识它，最后你就喜欢它。彩绘将军俑是我一生当中修复最好的，花时了4年的时间。
是一件
一件一件文物就是将军俑，
就耗时4年。
耗时4年。
หุ่นดินเผานายพลนี้ใช้เวลาบูรณะยาวนานถึง 4 ปี เนื่องจากสายคาดเอวมีการลงสีอย่างวิจิตรเป็นพิเศษ จึงต้องใช้เทคนิคลงสีด้านหลังอย่างละเอียดทีละน้อย ซึ่งใช้เวลานานมาก ส่วนข้อเท้าขาดและมีชิ้นส่วนหายไป ต้องซ่อมโดยใช้วิธีการปะเท่านั้น ขณะที่ลวดลายบนไหล่ยังคงสภาพสมบูรณ์ เพื่อคงสภาพเดิมให้ได้มากที่สุด ก็ใช้เวลาการบูรณะที่ยาวนานเช่นกัน
หากไม่เคยชมทหารดินเผาก็เท่ากับว่าไม่ได้มาถึงประเทศจีนอย่างแท้จริง เมื่อวันที่ 27 มีนาคม ปีคศ 2014 ที่ผ่านมา ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนได้กล่าวสุนทรพจน์ที่สำนักงานใหญ่ยูเนสโกที่กรุงปารีส โดยท่านได้อ้างถึงคำพูดของอดีตนายกรัฐมนตรีชักชิรักแห่งฝรั่งเศส หลังจากได้เข้าชมกองทัพทหารดินเผาที่เมืองซีอานค่ะ จนถึงทุกวันนี้นะคะ พิพิธภัณฑ์กองทัพทหารดินเผาของสุสานจักรพรรดิฉิงเซฮ่องเต้ได้ต้อนรับผู้นำระดับประเทศ หรือเจ้าหน้าที่ระดับสูงของทั่วโลกจำนวนกว่า 200 คน กองทัพทหารดินเผาก็ได้กลายเป็นอีกหนึ่งนางแบบอันโดดเด่นแห่งอารยธรรมจีนโบราณค่ะ
兵马俑是我们中国文化的使者，已经到过了50多个国家跟地区，每到一处呢，受欢迎程度都非常高，国际影响力是相当之大的。泰国的政要也有很多都来这里参观过，比如说泰国的总理、副总理、泰国的王后、公主都来过，诗琳通公主就来过3次。
哦，
第3次来的时候是2000年，当时我还给她讲解过。
哦。
ทหารดินเผาผู้เงียบสงบเหล่านี้ คืออีกหน้าต่างที่เปิดให้โลกได้เข้าใจอารยธรรมตะวันออก เป็นสะพานเชื่อมอดีตกับปัจจุบัน เชื่อมจีนกับนานาประเทศ เบื้องหลังของพวกเขาคือโบราณวัตถุนับไม่ถ้วน และบรรดาช่างบูรณะที่ทุ่มเทอุทิศเวลาหลายปี เพื่อบูรณะเศษซากต่อชิ้นส่วนที่แตกกระจายให้กลับมาสมบูรณ์ ฟื้นสีสันและปลุกนักรบแต่ละนายให้กลับมาฟื้นคืนชีพอีกครั้ง ทำให้สิ่งมหัศจรรย์ที่ฝังอยู่ใต้ดินมานานนับพันปี แต่กลับมายืนตระหง่านต่อสายตาชาวโลกอีกด้วย
และนี่ก็คือทั้งหมดของจับจ้องมองจีนในสัปดาห์นี้นะครับเราจะกลับมาพบกันเป็นประจำทุกวันเสาร์ 14:30 น.ทางเนชั่นทีวีช่อง 22 วันนี้สวัสดีครับ